สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นโคมไฟหน้าเดิมมุมเดิม Ae ร้อยนะคะ สามห่วงใส่ได้ได้ทุกรหัสเลย ไม่ว่าจะเป็น Ae หนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึง Ae หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็ อี อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ อี อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามห่วง ตัวแรกหรือว่าตัวที่สองนะคะ ค่ะ โคมหน้าเดิม อยู่ที่คู่ละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ฟรีส่ง ถ้าเกิดเอาไฟหน้าบวกไฟมุมก็อยู่ที่ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีส่งเอกชนด่วน บางคนลูกค้าจะรับแต่เฉพาะมุมเดิมงานเทียบแท้ยี่ห้อดีโป้นะคะ อยู่ที่คู่ละ ห้าร้อย บาท ฟรีส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ ไฟมุม ถ้าทั้งชุดเลยลูกค้าจะคุ้มกว่านะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง ค่ะ โคมหน้าบวกไฟมุมเดิม สามห่วงนะคะ อ๋อ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ ไฟหน้า ที่เป็นเส้นๆนะ ไฟหน้าสาม สามห่วงจะเป็นเส้นๆนะคะ อันนั้นเราจะยังซีลไว้อยู่นะคะ ซีลกันฟิล์มกันรอย ใส่เสร็จก็ดึงฟิล์มออกได้นะคะ อันนี้จะเป็น <coughs> ข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ปรับไฟได้ทุกคู่นะคะ ปรับไฟได้ทุกชุด เอาไปให้ช่างปรับให้ช่วงเวลากลางคืนนะคะ พยายามลองหมุนที่ปรับไฟดูนะ ถ้าข้างไหนหมุนไม่ไปก็อย่า อย่าพยายามนะคะ ให้ค่อยหมุนไปฝั่งที่ไปนะคะ ที่ว่าหมุน หมุนได้นะคะ ค่ะ ไฟมุมเดิมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ หน้าเลนก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ มุมเดิมจะมีสะพานไฟนะคะ ข้างหลังเพราะว่าไฟหรี่จะอยู่ในไฟมุมนะคะ ไฟหรี่กับไฟเลี้ยวจะอยู่ในไฟ <coughs> ไฟมุมนะคะ ค่ะ เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย ชุดนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีส่ง เอกชนด่วน ร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่ะ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง โอนเงินวันนี้พรุ่งนี้ส่งของประมาณคืนถึงสองคืนนะคะ ได้รับสินค้าค่ะ ปกติคืนเดียวก็ได้รับนะ อ่า ปิดยอดห้าโมงเย็นทุกวันนะคะ ส่งวันถัดไป ส่งกับบริษัทเอกชนนะคะ จากอยุธยา ร้านอยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรเฟสสามนะคะ อยู่ปากซอยสามเลย อยู่หลังหัวมุมนะคะ เราจะส่วนมากเราจะเน้นขายส่งออนไลน์ ถ้าเกิดจะมาหน้าร้านก็คือต้องโทรมานัดนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ ถ้าเกิดว่ายังไงก็ inbox เข้ามาถามได้นะคะ เส้นทาง ชุดอื่นเราก็มีนะคะ สินค้าตัวอื่น มีประมาณ สามสิบ กว่ารายการนะคะ ของสามห่วง แต่วันนี้เราจะในคลิปนี้เราจะเอาเฉพาะไฟหน้าเดิมบวกมุมเดิมมานะคะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพจสามห่วงคลับด้วยนะคะ พิมพ์ว่าสามห่วงคลับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยตอนนี้มี เอ่อ ณ ณ วันนี้มีสมาชิกมากกว่า ห้าพัน คนนะคะ ค่ะ ไม่ต้องกลัวโกงนะคะ ช่วงนี้สั่งของออนไลน์ รอรับอยู่บ้านแบบสบายๆได้เลยนะคะ ช่วงนี้ออกไปไหนไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ใช้เมาส์ปิดปากปิดจมูกนะคะ ก่อนออกไป ค่ะ น้องๆที่เพิ่งจะเข้ามาดูคลิปก็สามารถที่จะกดดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราเอาโคมเดิม โคมหน้าเดิม มุมเดิมของสามห่วงมานะคะ ค่ะ อยากสอบถามสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมก็ inbox กันเข้ามาได้ รีดน้ำนอก ยางขอบกระจก หน้าหลัง แล้วก็กันชนหน้ากันชนหลัง มีนะคะ มีพร้อมส่ง <coughs> แจ้งไปแล้วว่ามีมากกว่า สามสิบ รายการเลยนะ นี่โคมหน้า ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โคม โคมข้างหลัง มีพร้อมส่งค่ะ เป็นงานเทียบแท้ยี่ห้อดีโป้นะคะ ยี่ห้อดีโป้นี้ก็งานละเอียดสุดแล้วนะคะ โคม โคมไฟหน้าเพชรเราก็มีนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เอามาถ่ายคลิป สามารถที่จะดูคลิปย้อนหลังได้นะ หน้าเพจ เราจะมีทุกอย่างเลยไม่ว่าทับทิมไฟท้าย ไฟหน้าเดิมไฟหน้าแต่ง ทั้งงานดีโป้งานจีนนะคะ เข้าไปดูกันได้นี่รุ่นอื่นๆก็มี ใครใช้รถรุ่นอื่นๆก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะช่วงนี้เงียบกันหมดนะคะ ไม่ว่าธุรกิจอะไร แม้แต่ตามท้องถนนก็รถก็ยังเงียบเลยใครเดินทางไปไหนก็ติดเมาส์ปิดปากปิดจมูกไปด้วย ป้องกันได้นะคะ ถึงได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ป้องกันไว้นะคะ ไฟมุมคู่ละ ห้าร้อย บาทนะคะ งานดีโป้ เทียบแท้ ฟรีส่ง อี เอ็ม เอส เฉพาะคู่หน้าของไฟหน้า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดเอายกชุดในรูปที่เห็นนี้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีส่งเอกชนด่วน ฟรีส่งนะคะของเราโคมหน้าเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โคมหน้าเดิม มุมเดิมก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ มุมเดิม นี่ มุมเดิมก็จะมีสะพานไฟอยู่ข้างหลัง เพราะว่าไฟมุมนี้มีทั้งไฟหรี่และไฟเลี้ยวอยู่ในดวงเดียวกันนะคะ ของไฟมุม สนใจตัวไหนอยากสอบถามสินค้าตัวไหนเพิ่มเติม inbox กันเข้ามาได้ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ รบกวนติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ พิมพ์ว่า Bansang Ayutthaya ประดับยนต์นะคะ Facebook ส่วนตัวก็ Bansang Ayutthaya ประดับยนต์นะคะ ช่อง YouTube กับชื่อเฟซชื่อเดียวกันนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ แต่ถ้าชื่อเพจนี้ก็คือสามห่วงคลับนะคะ ที่น้องๆติดตามกันอยู่ สามห่วงคลับนะคะ เพจของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมวันนี้นะคะ ถ้าเกิดสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ inbox กันเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ